ครับสวัสดีครับผมพบกับเราอีกครั้งกับรายการ MarathonMusicChannel นะครับเพราะว่าผมตรงและน้องหนุ่มได้วันนี้ครับผม
เราพูดถึงกีตาร์กันมานานแล้วครับ
หลายๆคนที่ติดตามเราเนี่ยน่าจะได้กีตาร์ตัวแรกไปเล่นกันบ้างแล้วนะครับ
เราจะมาแนะนำสิ่งที่ใช้ร่วมกับกีตาร์ของคุณครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับกับ 7 อุปกรณ์จำเป็นสำหรับกีตาร์นะครับผมไปชมเลยครับ วันนี้เรามานั่งโต๊ะกันนะครับจะได้วางของกันง่ายหน่อยเนาะ
เริ่มทีละอย่างเลยนะครับ
อย่างแรกเลยครับต้องปิ๊กกีตาร์ครับผม
นี่เรียกว่าพูดถึงกีตาร์ก็ต้องพูดถึงปิ๊กกีตาร์ตามมาด้วยครับ
เวลาใช้ปิ๊กดีดเนี่ยจะมีความชัดมากกว่าการใช้นิ้วดีดนะแล้วก็ไม่เจ็บมือด้วยครับ
น่าจะรู้จักกันหมดแล้วครับผม แต่รู้ไหมครับว่ามันมีให้เลือกหลายแบบการใช้นะครับ
สำหรับเกณฑ์ในการจำแนกปิ๊กนะครับอย่างแรกเราก็เอาเป็นความหนาแล้วกันนะครับเราก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ปิ๊กอ่อนจนถึงปิ๊กหนาเลยนะปิ๊กอ่อนนี่ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 0.4 0.5 มิลนะครับก็จะมีพวกปิ๊กอ่อนนี่ก็จะค่อนข้างเล่นง่ายครับผมไม่ต้องใช้แรงในการจับปิ๊กมากปิ๊กก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 0.8 0.9 จนถึง 1 1 หรือว่า 2 มิลเลยนะครับพวก 1 2 มิลนี่บอกเลยว่าปิ๊กหนามากครับพวกปิ๊กกลางหรือปิ๊กหนาเนี่ยจะให้เสียงที่ค่อนข้างชัดกว่านะครับแต่เราก็ต้องใช้แรงในการจับเนี่ยเยอะกว่าครับผม
ส่วน pick บางแบรนด์เนี่ยจะไม่มีไซส์บอกนะครับ อย่างเช่นของ Gibson ครับผม จะเป็นไซส์ M ไซส์ H แล้วก็ XH ครับผม
M นี่ก็ย่อมาจาก middle ครับ H ก็จะเป็น heavy ครับ XH ก็จะเป็น extra heavy นะ พวกนี้ก็จะเป็นความปิ๊กกลาง ปิ๊กหนา ปิ๊กหนามากนะ ซึ่งเราอาจจะแยกยากนิดนึง อาจจะต้องเข้ามาจับดูเองอะไรเงี้ย ถึงจะรู้ว่ามันเป็นที่เราต้องการหรือเปล่านะ
ครับผม หรือบางแบรนด์เนี่ยจะมีหลายขนาดในตัวเดียวครับผม อย่างเช่นตัวนี้ครับ
ใช่ครับผม ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะมีความหลายหลากหลายขนาดเนาะ
0.5 แล้วก็ 0.75 แล้วก็ 1.0 ครับผมทำให้เราเนี่ยเลือกใช้ไซส์ไหนก็ได้ครับตามที่ชอบเลย
โอ้เรียกว่า
แต่เป็นแบบเนี้ยเราอาจจะสับสนนิดนึงครับ ต้องเลือกซื้อทีละไซส์ไปเลยครับ อยากให้ดี
การจำแนกประเภทอีกประเภทหนึ่งนอกจากความอ่อนความแข็งนะ ก็จะเป็นรูปทรงครับผม เป็นรูปทรงของปิ๊กนี่เอง การเลือกใช้ก็แล้วแต่ความถนัดของผู้เล่นเลยครับผม
แบบแรกเลยจะเป็นแบบหยดน้ำครับผม ลักษณะจะคล้ายหยดน้ำเลยนะครับ จะมีด้านที่ยาวกว่าเพื่อนนะครับ เอาไว้ดีดครับผม ส่วนด้านโค้งๆมนด้านหลังจะเป็นด้านจับครับผม เหมาะสำหรับคนทั่วไปครับ เป็น basic ของ pick กีตาร์เลย
ต่อมาแบบที่2นะครับจะเป็นแบบปิ๊กสามเหลี่ยมนะครับ ข้อดีของมันก็คือทุกด้านเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลยครับผม เราจะใช้ด้านไหนในการดีดก็ได้ครับผม เหมาะสำหรับคนที่แบบขี้เกียจด้านว่าแบบว่าหยิบมานะต้องใช้ด้านปลายดีดนะอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะหยิบขึ้นมาปั๊บดีดได้ทันทีเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยครับผม
แบบที่ 3 จะเป็นแบบหยดน้ำเล็กครับผมจะคล้ายหยดน้ำเลย จะมีด้านที่ยาวกว่าเพื่อนนะครับ เอาไว้ดีดครับผม ส่วนด้านโค้งด้านหลังเนี่ยมนๆเนี่ยเอาไว้จับครับ จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบจับ pick เล็กๆนะครับ หรือเอาไว้โซโล่หรือเกาครับผม จะทำให้จับมั่นคงมากครับ
นอกเหนือนั้นก็จะเป็นพวกแบบปิ๊กนิ้วอะไรพวกนี้นะครับ เอาไว้ใส่เวลาถ้าเราไม่มีเล็บเนี่ยเราใส่พวกนี้ก็ได้ จะทำให้เราแบบว่าดีดสายหรือว่าเกาสายอะไรง่ายขึ้นมากนะครับผม หรือว่าจะเป็นอีกตัวนี้ด้วยก็ได้ ตัวนี้ด้วยก็แนะนำดีครับผม เพราะว่ามันจะเป็นมีตุ่มเล็กๆนะครับ ลักษณะจะเหมือนปิ๊กทั่วไปเลย แต่จะมีตุ่มเล็กๆ แล้วก็เป็นกระดาษทรายอยู่ เพื่อให้เวลาเราจับเนี่ยมันจะค่อนข้างจะอยู่ติดมือเราครับ จะมีความสากอยู่กับนิ้วเรา คนที่มีเหงื่อเยอะนี่ผมแนะนำเลยนะ ตัวนี้ถือว่าใช้ดีเลยครับผม นี่เวลาดีดจะไม่หลุดจากนิ้วเลย
เราไม่จำเป็นต้องเลือกปิ๊กแบบเดียวก็ได้นะครับ มีไว้หลายๆอันเพื่อลองหาตัวที่ชอบก็ได้ครับผม
รู้ไหมครับว่าการสะสมปิ๊กเนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกของมือกีตาร์เลยนะครับ
มีไว้เยอะๆดีกว่านะครับ เผื่อหายเผื่อลืมเผื่อขาดครับ
ถ้าใครทำปิ๊กหายบ่อยผมแนะนำตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้ก็คือที่เก็บปิ๊กนั่นเอง การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่ลอกแผ่นกาวข้างหลังออกแล้วก็ติดไว้กับกีตาร์ของเรานะครับ ทีเนี้ยพอเราไปไหนใช่ไหมครับ แล้วก็เอาปิ๊กใส่ไปครับผม ปั๊บ ปั๊บ เราก็จะได้ปิ๊กที่ไปกับที่เก็บปิ๊กเราแล้วนะครับ เวลาเราใช้งานแล้วแค่ดึงออกมาครับผม นี่เราก็ได้ปิ๊กพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้พอเราใช้เสร็จเราก็แค่เก็บลงไปครับผม ทีนี้ปิ๊กของคุณก็จะไม่หายอีกต่อไปครับ อย่างที่2นะครับก็คือกระเป๋ากีตาร์นั่นเองครับ
ประโยชน์ของมันก็ง่ายๆเลยครับ เอาไว้ใส่กีตาร์และอุปกรณ์อย่างอื่นครับ
นับว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งจำเป็นนะสำหรับสายพกพาที่ชอบเอากีตาร์ไปข้างนอกเนี่ย
เวลาจะออกไปข้างนอกเนี่ยจะให้เราถือกีตาร์ไปเลยก็ไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่ครับ
อาจจะไปกระแทกอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นโดนฝนโดนลมโดนอากาศเนี่ยทำให้สายและวัสดุเนี่ยขึ้นสนิมได้ง่ายเลยครับ
มีไว้ดีกว่าแน่นอนครับ
จริงๆคนที่อยู่บ้านเนี่ยผมว่าก็มีไว้ก็ดีกว่านะ
ด้วยเหตุผลเดียวกันคือไว้รักษากีตาร์ของเราให้อยู่คงทนมากขึ้นครับ
ก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ ตั้งแต่กระเป๋าผ้าธรรมดานะครับ หรือว่าจะให้ดีหน่อยก็เป็นกระเป๋าหนังนะครับ ก็จะมีความคงทนมากกว่า หรือจะให้ดีที่สุดจริงๆต้องเป็น hard case แล้วครับผม ถ้าเป็น hard case ก็จะเป็นแบบตัวนี้นะครับผม
เพราะ hard case จะเป็นกล่องที่แข็งแรงทนทานกว่านะครับ ป้องกันได้ดีกว่ากระเป๋าแน่นอน
รวมถึงทำให้กีตาร์ของเราเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ไม่ชื้นจนเกินไปด้วย
สรุปแล้วมีไว้ดีกว่าครับ
Okay.
ช่วยยืดอายุของกีตาร์แล้วก็อะไหล่ได้เยอะเลยล่ะครับ
ที่สำคัญเนี่ยกระเป๋าเราสวยดูดี คนก็คิดว่าเราเล่นเก่งมากครับ
พูดเป็นเล่นไปครับ <laughs> ต่อมาก็คือคาโป้นั่นเองครับผม
มีไว้ทำอะไร ทำไมต้องใช้มัน หรือไม่ใช้ได้ไหมครับ
จริงๆไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ถามว่ามันมีไว้ทำอะไร มันมีเอาไว้ทาบ fret นั่นเองครับ ทำให้สเกลการเล่นเราเนี่ยเปลี่ยนไปครับผม
อย่างแรกเสียง E เนี่ยพอเราทาปุ๊บจะกลายเป็นเสียง F แทนครับผม
ใช่เลยครับ ทีนี้การจับคอร์ดแบบเดิมนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนสเกลเราก็จะได้อีกคอร์ดหนึ่งเลยครับ
ซึ่งเพลงบางเพลงที่ศิลปินเล่นเนี่ยหรือว่านักดนตรีเขาแกะมาแล้วเนี่ยเขาใช้คาโป้กันตอนเล่นครับ
ใช่ครับ เพราะว่าคอร์ดที่มันยากๆเนี่ยพอใช้คาโป้ปั๊บคอร์ดมันก็เป็นคอร์ดง่ายขึ้นมาเลยครับ ระยะ fret ก็สั้นลงเลยครับ การเล่นง่ายขึ้นครับ
ใช่ครับ แต่จริงๆถ้าไม่มีหรือไม่อยากใช้ก็อาจจะได้นะครับ
จริงๆก็ไม่มีก็ใช้ได้นะ แต่บางเพลงเราอาจจะต้องยอมที่จะเล่นคอร์ดยากๆนะครับ
แต่มีไว้ดีกว่าครับผมว่า
ใช่เลยครับผม สามารถเล่นเพลงที่หลากหลายได้มากกว่าครับ การเลือกใช้ก็มีหลากหลายนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม ซึ่งราคาก็จะไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยการใช้งานก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวราคาสูงกว่านะ
Okay.
อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็จะการบีบเนี่ยมันก็อาจจะ ค่อนข้างฝืดนะครับ แน่นๆเรามือเรานิดนึงนะครับ ฝืดนิดนึง ถ้าเราเพิ่มเงินขึ้นมาหน่อยเราก็จะได้ตัวที่มันแบบดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ นี่จะสวยกว่านะครับ เป็นลายไม้ด้วย นี่ปั๊บปั๊บได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีตัวดึงหมุดด้วยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนสายกีตาร์เนี่ยก็ถือว่าจำเป็นนะ เจ้าตัวนี้ EP ที่แล้วเราใช้ไปแล้วนะ ต่อมาถ้าใครอยากได้เป็นแบรนด์เลยนะ ก็จะมีของ Anybon หรือก็ Fender นะครับผม ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ก็คุณภาพก็ต้องดีแน่นอนครับผม เชื่อถือได้ครับผม น้ำหนักก็จะค่อนข้างมากกว่านะครับ การใช้งานก็จะมีหลากหลายนะ
Okay.
เลือกได้ตามใจชอบเลยครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น tuner ครับผมหรือว่าเครื่องตั้งสายนั่นเอง
เรียกว่าควรติดคอกีตาร์ไว้เลยนะครับ
เพราะว่าก่อนเล่นกีตาร์เนี่ยเราควรจะตั้งสายให้ตรงทุกครั้งนะครับ
หรือเล่นๆไปแล้วสายมันหย่อนเราควรตั้งสายใหม่เช่นกันครับ
ของจำเป็นครับผมแถมราคาไม่ค่อยแพงนะครับตัวนี้
มีให้ครบสะดวกเวลาใช้งานกว่าเยอะครับ
สำหรับ tuner นะครับก็มีให้เลือกหลากหลายเช่นเดียวกันครับเริ่มแรกก็จะเป็นเจ้าตัวอโรมาตัวนี้เลยเป็นตัวเล็กๆนะครับใช้งานง่ายครับผมแถมพกพาง่ายด้วยครับ ถ้าใครอยากได้จอที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ครับตัว Mitsudo ตัวนี้เลย ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นการรับการสั่นจากสายนะครับผมซึ่งสร้างเป็นเสียงนะมันจะตรงกับพวกลำโพงนะครับผมถ้าใครอยากได้ที่มันเป็นแบรนด์ขึ้นมาก็จะเป็นพวก
Okay.
D'Addario หรือว่า Korg หรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งจริงก็มีหลายแบรนด์นะสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับผมแต่ยังไงผมคิดว่ามีไว้ดีกว่าครับ อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นสายสะพายกีตาร์ครับผมแบบเจ้าตัวนี้เลย
สำหรับใครที่คิดจะยืนเล่นแล้วก็นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ
ใช่ครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเดินไปเล่นไปได้โดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงถือกีตาร์เลยครับ
เพราะมันพาดไว้กับตัวคุณแล้วนั่นเองครับ
แต่ไม่ใช่กีตาร์ทุกตัวนะครับที่มีหมุดสายสะพายเนี่ยติดกับตัวมาให้แล้ว
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราควรติดหมุดสายสะพายลงไปก่อนนะครับเพื่อทำให้เราใส่สายสะพายได้ครับ
จริงๆเจ้าตัวหมุดสายสะพายก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับเดี๋ยวเราขึ้น
Okay.
insert ไว้ให้แล้วกันก็จะมีทั้งแบบปกติแล้วก็แบบที่มีสวิตช์นะครับผมมีทั้งแบบแบรนด์แล้วก็แบบไม่ใช่แบรนด์นะครับ
แบบสวิตช์ก็จะดีกว่าครับผมสามารถทำให้เราถอดเข้าถอดออกใช้งานได้ง่ายกว่าครับ
สายสะพายก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงแฟชั่นของมือกีตาร์แต่ละคนเลยนะครับ
เช่นกีตาร์ตัวเดียวกันแต่ใช้สายสะพายคนละสีแค่นี้ก็ดูแตกต่างแล้วครับ
เหมือนคุณเลือกเสื้อและรองเท้าใส่ออกจากบ้านนั่นแหละครับแบบเดียวกันเลยครับผม
อย่างสายสะพายก็มีให้เลือกหลายแบบหลายสีนะครับอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นครับผม
ครับผมพวกนี้ก็จะราคาไม่สูงมากครับแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นเลือกใช้งานได้ง่ายนะหรือถ้าใครอยากได้แบบกลางๆขึ้นมาหน่อยราคาสูงขึ้นมาก็ PNP ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผมลายก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยแล้วการพิมพ์ก็จะค่อนข้างดีขึ้นมานิดนึงครับ ส่วนพวกถ้าใครอยากได้เป็นแบรนด์อย่าง D'Addario DiMarzio หรือ Ibanez พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะการพิมพ์ก็จะดีและคุณภาพก็จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นแบรนด์เนาะมันก็ทำมาดีก็เรื่องปกติแหละจริงๆนี่เราเอามาให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างนะครับจริงๆสายสะพายมีให้เลือกเยอะหลากหลายมากๆครับผมลองหาดูเลือกซื้อแบบที่ชอบได้เลยครับ อย่างต่อมานะครับก็คือกีตาร์ stand หรือว่าขาตั้งกีตาร์นั่นเองครับ
เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ตั้งกีตาร์นะครับ
ถ้าเราวางกีตาร์พิงกำแพงหรือวางไว้บนเตียงแล้วก็มีโอกาสที่เราจะชนล้มแล้วก็เสียหายได้ครับ
มีไว้เพื่อลดโอกาสที่จะเกิดความเสียหายกับกีตาร์ได้ครับ
ตัวขาตั้งก็จะมีหลายแบบให้เลือกใช้นะครับแบบแรกก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับเป็นขาตั้งที่มีแค่ขานะครับจะไม่มีคอนะตัวนี้จะใช้งานสะดวกนะครับเพราะว่าเราจะวางข้างหน้าโดยที่จะหยิบข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ยก็หยิบได้ทุกด้านเลยครับผมแต่ข้อเสียมันก็คือถ้าเราชนมันเข้าจากด้านหลังเนี่ยมีโอกาสที่กีตาร์ของเราที่อยู่ด้านหน้าจะหล่นลงไปได้นะครับตัวนี้ข้อเสียของมันก็จะมีนิดนึงนะครับถ้าเราไม่อยากเดินข้อเสียตัวนี้เราก็จะนำเป็นตัวนี้ครับผมตัวนี้จะมีตัวล็อกคอเลยนะครับเราจะวางกีตาร์จากด้านหน้าได้เท่านั้นนะครับถ้าเราชนด้านหลังเนี่ยยังไงกีตาร์เราก็ไม่ล้มแน่นอนครับตัวนี้จะมีความปลอดภัยที่ค่อนข้างสูงครับผม
Okay.
หรือถ้าใครอยากเน้นพกพาสะดวกผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับผมตัวนี้เราจะใส่กระเป๋าไปได้ง่ายๆนะเวลาใช้งานก็แค่ดึงออกนะครับ แล้วก็กางออกปั๊บเท่านี้เราก็จะได้ขาตั้งกีตาร์ที่พร้อมใช้งานแล้วก็สวยงามแล้วครับ ต่อมานะครับจะเป็นแบบขาแขวนกีตาร์นั่นเองครับผม ข้อดีของแบบนี้ก็คือมันประหยัดพื้นที่นะครับ จะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน แบบแรกคือตัวนี้ครับ เป็นแบบเจาะกำแพงเลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวตกแต่งกำแพงของเราไปเลยนะ เป็นการวางกีตาร์ไว้เรียงตามกำแพงหลาย ๆ ตัวนะครับผม ส่วนแบบที่ 2 ก็คือแบบที่ติดกับโต๊ะนะครับผม แบบนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบนั่งทำงานแล้วก็หยิบกีตาร์มาเล่นบ่อยๆนะ ตัวนี้จะสะดวกในการหยิบเข้ามือมากกว่าครับ จากที่สังเกตก็จะมีหลายแบบให้เลือกใช้นะครับผม เลือกตามที่เราต้องการได้เลยครับ
Okay.
อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพวกน้ำยาขัดหรือน้ำยาทำความสะอาดต่างๆนะครับ
จะพอได้เห็นเราใช้ไปแล้วเนาะใน EP ที่แล้ว
ใช่ครับ เพราะมันช่วยให้กีตาร์ของเรามีความคงทนมากขึ้น แล้วก็ใหม่อยู่เสมอ แถมใช้งานได้ลื่นขึ้นด้วยครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ตัวนี้เป็นน้ำยาขัดสายครับผม
น้ำยาขัดสายก็ทำให้สายคุณดูใหม่แล้วก็ใช้งานคงทนมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเปลี่ยนสายมาเนี่ยแล้วขัดบ่อยๆนะ มันจะช่วยยืดเวลาในการใช้งานของคุณได้ดีครับ ก็จะมีทั้ง D'Addario ทั้ง Fender ทั้ง Fastfret นะครับให้เลือกใช้ มีหลายยี่ห้อครับ เลือกใช้ตามสบายครับผม
ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำยาขัดตัวครับผม
Okay.
น้ำยาขัดตัวก็จะเอาไว้ขัดในส่วนของ body กีตาร์นะ body กีตาร์เนี่ยจะค่อนข้างสกปรกง่ายครับผม มีทั้งตัวเงาแล้วเนี่ยก็จะเงาไปอีกครับ ตัวด้านเนี่ยก็จะไม่หมองครับเวลาเราขัด แนะนำว่าขัดนะ มันจะได้ดูใหม่ครับผม มีทั้ง Planet Wave ทั้ง Dunlop Andy Ball หรือว่า D'Addario นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับพวกอะไหล่กีตาร์อยู่แล้วนะครับ
ตัวนี้เป็นน้ำยาขัด fingerboard ครับ
น้ำยาขัด fingerboard นี่ผมแนะนำนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากดจับคอร์ดหรืออะไรก็ตามนะครับ เราต้องจับที่ fingerboard ทั้งหมดนะ การที่เราขัด fingerboard บ่อยๆเนี่ย มันทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นครับผม แนะนำเลยครับตัวนี้
ส่วนตัวสุดท้ายเป็นน้ำยาขัด fret ครับผม
น้ำยาขัด fret ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับผม ซึ่งเอาไว้ขัด fret โดยเฉพาะเลย หรือว่าเป็นตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ขัดได้ทั้ง fret ทั้งลูกบิดนะครับ หรือส่วนต่างๆที่เป็นอลูมิเนียมนะ มันจะดูเงาแล้วก็วิ้งมากขึ้นครับ เหมือนกีตาร์คุณได้กีตาร์ใหม่เลยครับพวกนี้ แนะนำครับผม
ใช้เลยครับจริงๆ
กีตาร์คุณจะดูใหม่ขึ้นแน่นอนครับ
หรือถ้าไม่อยากขัดเองเอามาที่ร้านครับ
เดี๋ยวทางเราดูแลให้ครับ มาเลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 อุปกรณ์จำเป็นสำหรับกีตาร์ครับผม
ใครมีชิ้นไหนแล้วคิดว่านี่แหละลองใช้แล้วขาดไม่ได้เลย
หรือใครซื้อชิ้นไหนไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้ใช้นี่หว่ายังไงพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ
ของทุกอย่างเนี่ยถ้าอยู่ถูกที่ถูกเวลามีประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ
จะมีหรือไม่มีข้อไหนไม่เป็นไรนะ
Okay.
ขอแค่คุณเล่นกีตาร์ได้อย่างสะดวกสบายก็จัดว่าโอเคเลยครับ
แต่ถ้ามีแล้วก็ควรใช้ให้เต็มประสิทธิภาพครับผม
ใช่เลยครับผม
สุดท้ายใครสนใจอะไรสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านขอนแก่นมาราธอน
สุดท้ายฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ติดตาม MarathonMusic ได้ที่ Facebook และ YouTube ครับผมสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ